ค่ะวันนี้ก็จะพามาดูแปลงที่ดินที่แบ่งขายนะคะเหลืออยู่แค่สองแปลงนะคะ แปลงละสามร้อยตารางวา ก็อยู่ห่างตลาดสามย่าน ขับรถประมาณห้านาทีนะคะ จากตลาดสามย่านมาขับรถมาประมาณห้านาทีแปลงนี้ก็จะอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์สุนทรภู่ตรงนี้นะคะปกติก็จะเป็นตลาดนัดนะคะ ตลาดสดมีของสดๆเยอะเลยนะคะถ้ามาตรงกับวันตลาดนัด ตรงนี้เรียกว่าตลาดนัดต้นเรียบ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับวัดกลางก่ำนะคะ เลยวัดกลางกล่ำไปนิดเดียวก็จะเป็นอนุสาวรีย์สุนทรภู่แล้วตรงนี้เราก็จะเลี้ยวเข้าไป ทาง ไปทางป้ายนะจะมีคาป้ายฟาร์มปูนิ่มนะคะเราเลี้ยวเข้าทางนี้เลยค่ะ จากตรงนี้เข้าไปแปลงที่ดินก็ ประมาณหนึ่งกิโล ก็จะเป็นชุมชนแบบนี้เลยนะคะ เข้าไปประมาณหนึ่งกิโลขับรถไปเรื่อยๆ มันก็จะไปได้หลายทางนะถนนเส้นนี้ก็จะมีบ้านคนเยอะนะคะก็จะรู้สึก อบอุ่น ปกติก็จะเป็นคนพื้นบ้านในจังหวัดระยองนะคะ ก็จะรู้สึกว่าอบอุ่นมาก Land for sale ตรงนี้ก็จะมีที่ดิน ขายนะคะ เข้าไปในซอยนี้จะมีที่ดินขาย ของเราขับตรงไปก่อน อ้าวนี่มีร้านกาแฟด้วยมีคาเฟ่นะคะ อยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเราเลยคาเฟ่ค่ะ เป็นโซนล็อกแบ่งขาย ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย โซนนี้ก็จะมีที่ดินแบ่งขายเยอะ ฝั่งนี้ก็แบ่งขายนะคะ นี่คือมีดีฟาร์มปูนิ่ม เดี๋ยวเรา อ่ะเดี๋ยววนไปดู เดี๋ยววนไปดูให้ดูนะคะว่ามีดีฟาร์มปูนิ่มเป็นยังไงบ้าง มีทั้งที่พักรีสอร์ทเนี่ย บ้านริมน้ำ มีสวนน้ำด้วยนะคะ อันนี้คือมีดีฟาร์มปูนิ่ม อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเราเลย เป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารมีอาหารทะเล สดๆให้ชิมกัน อ่า เดี๋ยวพาเข้าไปดูรีสอร์ทของมีดีฟาร์มปูนิ่ม นี่คืออยู่ อยู่ใกล้กับ แปลงที่ดินเราเลยนะคะ สวยไหมล่ะ นี่นะคะ มีดีฟาร์มปูนิ่ม มีสวนน้ำด้วย อันนี้ก็คืออยู่ใกล้กับแปลงที่ดินเราเลย อ่า ทีนี้ก็จะไปที่แปลงที่ดินของของเราแล้วนะคะ ก็นับสตาร์ทตรงนี้เลยออกจากฟาร์มปูนิ่มนะ เลี้ยวขวา อ่าอ่อยรถมา เราจะเลี้ยวขวาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอรถก่อน ให้รถไปก่อน รถไปแล้ว อ่า ถนนว่าง ไปได้ นี่นะคะ ร้านอาหารปูนิ่ม รถนักเรียน รถรับส่งนักเรียน นี่ ที่ดินโฉนดแบ่งขาย Land for sale แต่ว่าของเรา แปลงที่ดินของเราอยู่ทางนี้นะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามา ก็จะเป็นถนนอันนี้ มีไฟส่องสว่าง มีเสาไฟพร้อมเลย จาก รีสอร์ทมีดีฟาร์มปูนิ่มนะคะ เข้ามาที่แปลงที่ดินของเรา ใช้เวลาประมาณ สองสาม นาที ไม่เกิน สาม นาที ประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ ถึงแปลงที่ดินของเรา เป็นถนนคอนกรีตแล้วก็มีน้ำมีไฟพร้อมเข้ามาเลย นี่นะคะ มีโคมไฟส่องสว่าง ถึงแล้วนะคะ แปลงที่ดินของเราอยู่ทางด้านซ้ายมือ แปลงนี้ ด้านหน้าก็จะติด คลองนะคะ ติดคลองแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ดินนะคะ ขายที่ดินสามร้อยวานะคะ ค่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะก็คือพื้นที่ที่เราแบ่งขายมีอยู่สองล็อกนะคะ ล็อกละสามร้อยวา ขายล็อกละ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ท่านใดที่สนใจก็เข้าชมพื้นที่นะคะ แล้วก็ เราพาคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะ แปลงที่ถมแล้วล็อกละสามร้อยวา ส่วนแปลงที่เป็นสระน้ำนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถซื้อได้เนื้อที่ประมาณสองไร่นะคะ เราขายเป็นตารางวา วาละ สี่พันห้าร้อย นะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต มีน้ำมีไฟพร้อม ตรงนี้นะคะ พื้นที่ สามร้อย วา หรือท่านใดสนใจอยากได้ทั้งสองล็อกเลยก็ยินดีนะคะ สร้างบ้านสวยๆ สร้างพูลวิลล่าหรือสร้างบ้านได้เลย หน้ากว้างนะคะ แปลงละหนึ่ง อ่า แปลงละ สิบเก้า เมตร ลึกประมาณ ห้าสิบเจ็ด เมตร เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แปลงนี้อยู่ห่าง อนุสาวรีย์สุนทรภู่ประมาณ สอง กิโลเมตร เดินทางไปแหลมแม่พิมพ์ ห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ ติดถนนคอนกรีตเป็นถนนสาธารณประโยชน์ทุกแปลงนะคะ สระน้ำสวยใส ตรงนี้ติดถนนสองด้านนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง สามารถสร้างบ้าน ทำศาลากลางน้ำได้เลยนะคะ หรือสร้างบ้านริมน้ำได้เลย แปลงนี้จะบรรยากาศดีมากๆ ค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ คือเราขับออกจากแปลงที่ดินมานิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ขับมา สอง กิโลเมตร แล้วก็จะถึง อนุสาวรีย์สุนทรภู่นะคะ มีเพื่อนบ้านเป็นชุมชน เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ไปจากอนุสาวรีย์ตรงนี้ไป ทะเลแหลมแม่พิมพ์ สามนาทีเท่านั้นเอง สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อสร้างบ้านนะคะ อยู่ใกล้ทะเลแหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยอง สามารถโทรติดต่อสอบถามเราได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า เรายังมีที่ดินอีกหลายแปลงให้ท่านเลือกชมนะคะ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ